สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี จัดตั้งตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ณ วันที่ ยี่สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตั้งอยู่ที่ศูนย์ราชการจังหวัดสระบุรี ชั้น สอง ตำบลตะกุด อำเภอเมือง จังหวัดสระบุรี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี คนปัจจุบัน นายอดุล ภูปลื้ม รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี นายคงชนะ ปมาคเต และนายตระการเกียรติ ปากสนอ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี กำหนดทิศทางการบริหารจัดการสถานศึกษา เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานให้สอดคล้องตามยุทธศาสตร์ชาติ แผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายรัฐบาล นโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายและจุดเน้นของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นสำคัญ รวมถึงนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี จึงได้มีการกำหนดวิสัยทัศน์ จุดเน้นการบริหารและจัดการศึกษาดังนี้ วิสัยทัศน์องค์กร องค์กรมาตรฐาน สืบสานศาสตร์พระราชา พัฒนาคนดี มีความสุข ค่านิยมองค์กร คนสำราญ งานสำเร็จ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีจำนวนบุคลากรในสำนักงานทั้งหมด สี่สิบแปด คน บุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยสิบเก้า คน และนักเรียนในสังกัดทั้งหมด สองหมื่นหกพันสามร้อยสิบเจ็ด คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี รับผิดชอบดูแลสถานศึกษาในสังกัดจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง บริหารจัดการโดยมีส่วนร่วมของสถานศึกษาทุกแห่ง แบ่งเป็น สี่ สหวิทยาเขต ได้แก่ สหวิทยาเขตพระพุทธบาทเมืองสระบุรี ได้แก่ โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสระบุรี โรงเรียนพระพุทธบาทพลานุกูลวิทยา โรงเรียนหนองโดนวิทยา และโรงเรียนสุธีวิทยา สหวิทยาเขตเบญจมิตร ได้แก่ โรงเรียนหนองแคสอนกิจพิทยา โรงเรียนประเทียบวิทยาทาน โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี โรงเรียนหินกองวิทยาคม และโรงเรียนหนองแซงวิทยา สหวิทยาเขตปัญจภาคี ได้แก่ โรงเรียนเสาให้วิมลวิทยานุกูล โรงเรียนเทพศิรินทร์ภูแคสระบุรี โรงเรียนโคกกระท้อนกิติวุฒิวิทยา โรงเรียนบ้านหมอพัฒนานุกูล และโรงเรียนดอนพุธวิทยา สหวิทยาเขตบุรพา ได้แก่ โรงเรียนแก่งคอย โรงเรียนวังม่วงวิทยาคม โรงเรียนมวกเหล็กวิทยา โรงเรียนบ้านท่ามะปรางวิทยา โรงเรียนสองคอนวิทยาคม และโรงเรียนซับน้อยเหนือวิทยาคม โมเดลที่ใช้ในการขับเคลื่อนได้แก่ ห้า เอ โมเดล ซึ่งประกอบด้วย M กำหนดเป้าหมายร่วมรับรู้ การกำหนดทิศทางและวิสัยทัศน์ขององค์กร เป้าหมายในการบริหารการศึกษา เน้นการพัฒนาคุณภาพ การจัดการเรียนรู้ และการจัดการศึกษาที่มีประสิทธิภาพ Attitude การร่วมสร้างระบบนิเวศการเรียนรู้ Action การลงมือทำอย่างเป็นรูปธรรม ร่วมสร้างวัฒนธรรมองค์กร Achievement ร่วมสร้างสรรค์สภาพแวดล้อมที่ช่วยสนับสนุนให้นักเรียน ครูและผู้บริหาร ได้บรรลุความสำเร็จส่งผลให้ระบบการศึกษาโดยรวมมีผลลัพธ์ที่ดีเป็นไปตามที่คาดหวัง Assessment กระบวนการนิเทศกำกับติดตามและประเมินผล การจัดการศึกษา เพื่อปรับปรุงและพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาทั้งระบบ ซึ่งการขับเคลื่อนโดยใช้รูปแบบ ห้า เอ โมเดล ส่งผลทำให้สำนักงานเขตพื้นที่และโรงเรียนในสังกัดได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย อาทิเช่น โรงเรียนเสาไห้ วิมลวิทยานุกูล ได้รับรางวัลชนะเลิศ พร้อมถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จากการแข่งขันคีตศิลป์บรรเลงไทยเพื่อแผ่นดินปีที่ สี่ รางวัลชนะเลิศ พร้อมถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากการแข่งขันวงดนตรีระดับนานาชาติครั้งที่ สี่ ประเภทวงดนตรีลูกทุ่ง อายุไม่เกิน สิบแปด ปี จากการประกวดวงดนตรีลูกทุ่ง พร้อมหางเครื่องดาวรุ่งลูกทุ่งนเรศวรครั้งที่ สิบสอง ระดับประเทศ จากรายการเดอะมอลล์โคราชเยาวชนไทยใจลูกทุ่งครั้งที่ สอง และจากการประกวดละครเพลงต่อต้านการทุจริตประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนหนองแคสรกิจพิทยา รางวัลชนะเลิศคีตมวยไทย รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ในมหกรรมการประกวดศิลปะมวยไทย ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ภายใต้โครงการมวยไทยซอฟต์พาวเวอร์ พลังแห่งการขับเคลื่อนสุขภาพและเศรษฐกิจของชาติ โรงเรียนเทพศิรินทร์กุแคสระบุรี การแสดงโขนเฉลิมพระเกียรติ รางวัลเยาวชนดีเด่นจังหวัดสระบุรี ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื่องในโอกาสวันเยาวชนแห่งชาติ ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน นักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ สี่สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี รอบคัดเลือกตัวแทนจังหวัดสระบุรี โรงเรียนสระบุรีวิทยาคม ได้รับรางวัลระดับชาติ รางวัลทรงคุณค่า สพท เหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และด้านวิชาการ โรงเรียนสุธีวิทยาได้รับรางวัลสถานศึกษาดีเด่น ระดับประเทศ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสระบุรี ได้รับโล่รางวัลผู้อำนวยการสถานศึกษาดีเด่น ด้านการบริหารจัดการอย่างมีส่วนร่วม สภาผู้ปกครองและครูแห่งประเทศไทย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสระบุรี มีความมุ่งมั่นจัดการศึกษาให้ผู้บริหารมีคุณธรรม ครูมีนวัตกรรม และนักเรียนมีคุณภาพ ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะทำให้ผู้เรียนเป็นคนดีมีคุณภาพ ทุกคนมีวิถีพอเพียงสมกับเป็นองค์กรมาตรฐาน ผู้บริหารมีคุณธรรมอย่างแท้จริง